เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นฮะใจเย็น เฮ้ยเน็ตกูไปแล้ว What โผล่มาอีกทีกู เป็นศพเรียบร้อย
A few moments later.
ควรเกมนี้ค่อนข้างที่จะ สมจริงมากเลยฮะอ๋อกูลืมดูว่าเราสู้กับรุ่นน้องนี่หว่า ฮั่นเนี่ยยืนโล่งนะเรา เออเจ็บปวดไปดิ โอ้โห สวยนิดเดียว อุ้ย ไม่เข้า รถถังมีการเคลื่อนที่ ว้าว 2007 คือกูไม่มีอะไรจะอัพแล้วยกเว้นจะซื้อ คันนี้ รถถังหนักเราก็ต้องไปฝั่งครัวกับเพื่อนเลยโอ้โหแล้วกูไปแบบไปช้ากว่าเพื่อนมาก กูจะโดนยิงก่อนไหมฝั่งนี้กูเคยมาเล่นประมาณ1ครั้งอันนี้เป็นครั้งที่2ของชีวิต เฮ้ยนี่คือรถถังรุ่นพี่เราใช่ไหม เนี่ยคันเนี้ยแม่งรุ่นพี่เราใช่ไหมแต่ทำไมของเรามันดูเท่กว่าวะ รถถังก่อเราก็ต้อง จัดสักหน่อย เอ้ารถถังเหมือนเรานี่หว่า <laughs> โอเคเราก็มาฝั่งนี้ดีกว่าพวกเรามีเกาะรุ่นพี่ของเรา เฮ้ยรุ่นพี่เอาอะ รุ่นพี่วิ่งลุยป่าเถื่อนจัด เฮ้ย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  รุ่นพี่ มึงจะฆ่าพี่กูเออ <laughs> พี่แม่งยางเถื่อน เออสวย นี่แหละ เออ เอ้ยเออบล็อกไปดิ <laughs> ไหนดูรอยสิเพื่อนยิงตูดเราโอ้บานเลย โอ้ยเพื่อน ไม่เราจะดันยังไงวะเนี่ย มันยิงแล้วใช่ไหม เออเอาดิ โอ้รถถังเพื่อนแต่ละคน เย้ สวยงามมากูขอลุยเลย เฮ้ย มึงใช่ไหมโอ้ คันบักเอฟเลยเว้ย เฮ้ยมันวิ่งเร็วแสดงว่ารถถังกากตอนนี้ไม่มีใครกล้าแลกกูต้องแลกกับมัน ถอยไปเพื่อน ขอแล้วกัน นี่ เออ อ๋อกูยิงผิดชิบหายละเฮ้ย ทำผิดชีวิตเปลี่ยนเดี๋ยวมึงไอ้รถถังเวนเดี๋ยวนะมึงรถถังบางๆโอ้โห พ่ายแพ้ยังไงให้ได้เงินเยอะขนาดนี้
5 minutes later.
อุ้ยทำไมมันเร็วจังวะ โอ้มีแต่รถถังเร็วทั้งนั้น เดี๋ยวมึง หัวโล้นๆ หัวโล้นๆก็โดนไปสิฮะ ใครจะสนใครจะแคร์นั่นมันเลงกูวะ เออ โอ้ What โอ้โห ทางนี้แม่งไปกันเต็ม แล้วมึงดูฝั่งนี้ 3 คันเอง โอเค กูช่วยฝั่งนี้ก็ได้ อุ้ย เลือดคือแบบ1 3ตัว เลขจักรวาล โอ้ยเพื่อนมึงทำไมมึงพาวจังวะ เฮ้ย เอาเรื่องวะเพื่อน อุ้ยเลข1มาย้ำกูอีกแล้ว เฮ้ยหวัดดีพวกมึงควรมานานแล้วนะ ไม่ได้เรื่องหรอก อุ้ย แม่เรานี่ มันจ่อผมไม่เข้า โอเค <laughs> โอเค มันหนีไปละ <laughs> เดี๋ยวโดนแน่ โอเค ตามไป ผมว่า คิดว่าน่าจะโล่งนะ โอเค โอ้ย รถถังนางมา <laughs> ฮ่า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 จอก็ไม่เข้าอะสิ <laughs> ได้แต่อันตรายนะ มันเป็นรุ่นพี่ มันเป็นรุ่นเท่ากับเราเลย จะรอยิงมันด้านบนนั่นไง เย้ ได้2คิว <laughs> เพลงด่านนี้ค่อนข้างที่จะมันหน่อยนะ รถถัง KV4 มัน <laughs> รูปร่างมันแบบ มีหัวน้อยๆมาอันหนึ่ง ทำไมคุณไม่ทำตัวรถถังให้คุณมันเท่เหมือนเพื่อนคุณวะ อ้าว เปิดมาเพื่อนกูไปละ โอ้โห เห็นอีกแล้วเลข1 3ตัวเฮ้ย เอ็งเจิลเบอร์ มาเยอะนะ ในเกมก็มานะ เข้ามาทุกที่เลยเนาะ เย้ กูลาดได้ เฮ้ย รถถังคันนี้มันคล่องกว่าเดิม เพราะว่าเราใช้ skill กับคนรถถังก็ไปเยอะอยู่นะ แล้วก็ใช้ไอ้ อะไรอีกนี่แหละ มันเลยวิ่งเร็วกว่าเดิมนิดหน่อย เฮ้ย เราไม่ได้ยิงก่อนเลย โอ้โห มันอยู่ด้านหลังกันหมด โอเค กูดันเลย ชัยชนะที่ได้เงินค่อนข้างที่จะน้อย <laughs> แต่ก็พอประมาณนะ